ตัวช่วยอะไรนะครับทำยังไงให้ไม่อายสาวนะครับเวลาไปออกรบนะครับผมคือณตอนนี้เนี่ยก็นะดูรีวิวเลยละกันคือรีวิวมากันแบบต่อเนื่องมากนะครับผมจริงๆเลยคือให้แบบสาบานอย่างนี้ว่าสาบาน3นิ้วเนอะคือยังไม่เคยเจอลูกค้านะครับผมลูกค้ากูรอเรืออีกแล้วนะครับยังไม่เคยเจอลูกค้าที่มารีวิวว่ากินแล้วปวดหัวกินแล้วไม่โอเคเลยนะคือลองไล่ๆดูรีวิวครับทุกคนแบบ happy ชอบกันหมดนะครับบางคนเริ่มจากสั่งแค่1กล่องนะครับบางคนแล้วก็ต่อมาก็5กล่องไป10กล่องนะครับหรือล่าสุดเนี่ยครับผมมาดีลกับผมแบบไปเป็น100กล่องเลยอยากซื้อแบบไปลองแบบขายเองอะไรอย่างนี้ก็ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้เลยแล้วกันนะครับคืออันเนี้ยแอบรู้สึกแบบ ภูมิใจเล็กๆก็แบบเฮ้ยแม่งมีคนเชื่อและลองว่ะอะไรเงี้ยพอลองแล้วมันดีแล้วเขาก็ชอบเหมือนเราไว้อะไรอย่างนี้นะครับคือใครเคยกินที่อื่นมาแล้วมันปวดหัวนะครับตามองไฟมองแบบเป็นเห็นแบบเป็นแสงสีชมพูชมพูแทนที่จะมองเป็นแสงสีขาวอมเหลืองอะไรเงี้ยนะครับหรือแบบมีติดฟ้าฟ้าติดแดงๆคือกินพวกนี้อ่ะผมบอกเลยนะคือมันต้องฟินดิถูกป่ะไม่ใช่กินแล้วมันฝืนตัวเองฝืนตัวเองเพื่อให้แบบ สาวชมว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่แม่งแบบ แรงดีว่ะอะไรอย่างงี้ไอ้นี่แม่งแบบฮึดสู้แบบอึดว่ะอะไรเงี้ยแต่กลับมาถึงบ้านเนี่ยแบบชิบหายแม่งพาราต้องเข้าอะไรเงี้ยอาบน้ำเสร็จปั๊บนอนแบบโอ้ยเอามือแบบก่ายหน้าผากอะไรเงี้ยว่าแบบปวดหัวชิบหายอะไรเงี้ยนะครับผมขับรถกลับบ้านแบบแสงไฟแบบสาดเข้ามาเนี่ยมองไฟรถเป็นสีชมพูนะครับใครที่แบบมีปัญหาแบบนี้อยู่เนี่ยนะครับคืออยากให้ลองจริงๆนะกับไออาหารเสริมตัวเนี้ยไอ NDU เนี่ยนะครับผมก็คือมาจากญี่ปุ่นกล่องหนึ่งก็คือ2เม็ดนะครับผมคือจะมีใครที่บอกแบบจริงใจแบบผมไหมเอาเวลาแบบบอกแบบเนี้ยนะครับคือของผมเองอ่ะผมจะแกะแคปซูลใช่ป่ะแล้วก็เทผงแบบใส่ปากเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะหาก่อนนะฮะเนี่ยผมก็จะแบบว่าแป๊บนึงนะขอหมุนก่อนเดี๋ยวหมุนไม่ได้เนี่ยผมก็จะแบบหมุนปั๊บแล้วก็หมุนออกมาครึ่งนึงอ้าวชิบหาย6นะฮะเอาเป็นว่า เวลาใครแกะก็ระวังตรงด้านนี้ดีๆแล้วกันนะชิบหาย6แล้วแป๊บนึงนะผมขอว่างก่อน โอเคใครที่จะแกะก็ระวังตรงนี้ดีๆแล้วกันนะครับผมก็จะแกะมาครึ่งแคปซูลแบบเนี้ยนะครับแล้วก็เทใส่ปากเลยครึ่งเม็ดนะครับ 20-30 นาทีนะครับพอแต่ถ้าใครไม่อยากแกะแล้วหกแบบเมื่อกี้นะครับก็คือเวลาแกะมันต้องระวังนิดนึงนะถ้าเกิดใครที่ไม่อยากแกะแล้วหกแบบเมื่อกี้ครับก็สามารถกินทั้งเม็ดได้เนี่ยเผื่อๆไว้ก็1ชั่วโมงนะเพราะเวลา มันย่อยครับแต่ละคนของแต่ละคนอ่ะมันก็ไม่เท่ากันนะครับแต่สำหรับผมเองเนี่ยผมคิดว่านะตอนนี้ผมหนักสักประมาณ 78-79 คือผมแกะแคปซูลแบบเมื่อกี้กินครึ่งเม็ดปั๊บคือ feel มันก็มาเหลือๆแล้วอะแต่ถ้าเกิดช่วงที่ว่าหนัก90บวกอะครับก็เต็มเม็ดเลยนะครับเอาณตอนนี้เลยนะสำหรับผมอะผมคิดว่ากะผมกินแค่แบบว่าครึ่งเม็ดอะ feel มันก็จะ จะเหมือนกับว่าแบบมาแบบประมาณแบบสมัยวัยรุ่นเราอะนะครับก็คือแบบวัยรุ่นเราคึกยังไงก็คึกงั้นเลย แต่ถ้าเกิดสมมุติว่ากิน 1 เม็ดอะคือผมให้ feel ว่ายิ่งกว่าวัยรุ่นอะคืออารมณ์แบบว่าแม่งกูเป็นเครื่องจักรเลยอะไรเงี้ยกดสวิตช์ปั๊บนะฮะพร้อมสั่งพร้อมสกิดติดสกิดพร้อมติดสกิดมานะฮะประมาณนี้ส่วนอันนี้นะครับก็คือคำเตือนเนาะนะครับก็โรคหัวใจนะครับกับความดันไม่ควรกินแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็เบาหวานกับไทรอยด์กินไปมันก็จะไม่ค่อยเห็นผลเนาะแล้วก็ล่าสุดนะครับขอบคุณสมาชิกที่ถามกันเข้ามานะครับสำหรับโรคนะครับก็คือ ผมไม่ได้แบบมาหลอกขายกับแค่เงินแค่แบบมันหลักร้อยอะนะครับคืออยากให้ทุกคนกินและชอบมากกว่านะครับอีกโรคที่สมาชิกเขาเป็นนะครับก็คือ G6PD ชื่องงนะผมฟังผมก็ยังงงเลยนะครับซึ่งผมก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วมันก็คือเป็นโรคที่เป็นภาวะพร่องเอนไซม์นะครับซึ่งส่วนผสมของไอตัว NDU เนี่ยนะครับมันมีใบแปะกวยแปะกวยนะครับผมแต่ก็ผมก็เลยไปถามมาให้นะครับตามรายงานเขาก็บอกว่า สามารถทานได้ในปริมาณที่พอดีก็คือสักครึ่งเม็ดหรือ1เม็ดนะครับแต่ก็นั่นแหละคนนี้ผมก็ไม่ได้ขายให้ไปนะครับเพราะผมมันคือมันมีอะไรก็แพ้มันมีตัวที่เขาแพ้เนอะเราก็ไม่อยากแบบว่าให้เขาแพ้อะไรเงี้ยเพราะบางคนเกิดทะลึ่งแบบกินแบบเม็ดหนึ่งแล้วเอ้ยกูฟิตว่ะกูอยากลอง2เม็ดแบบนั้นมันก็อันตรายสำหรับเขาเนอะนะครับคือกินแล้วอ่ะมันต้องได้ผลดีนะครับแต่ถ้าเกิดกินแล้วมันไม่โอเคนะครับคือผมจะมาแนะนำทำไมว่าให้แบบ ลูกค้าแทะหัวเล่นแบบให้สมาชิกแทะหัวเล่นอ่ะมันก็ไม่ถูกป่ะนะครับเอาเป็นว่านะครับใครที่สนใจเนอะนะครับสำหรับไอตัว NDU ตัวนี้นะครับผมอาหารเสริมจากญี่ปุ่นก็ทักมาสอบถามรถนะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับยังไงช่วงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยเนอะนะครับผมแล้วก็กลุ่ม Openchat กับ Official เขาก็แอดมาพูดคุยปรึกษานะครับผมกันได้เหมือนเดิม